สวัสดีค่ะพบกับพี่เจี๊ยบ JEABPREAW DIARY กันอีกแล้วนะเจอกันกับเจ๊กันอีกแล้วนะคะคลิปนี้เราก็มาเมาส์มอยหอยสังนะคะเมาส์มอยถึงสกินแคร์ที่เจ๊ใช้อยู่ช่วงนี้นะคะมารีวิวอัปเดตสกินแคร์กันดีกว่าว่าช่วงนี้เจ๊ใช้อะไรบ้างนะคะจะมีอะไรไปติดตามรับชมกันในช่อง JEABPREAW DIARY กันได้เลยค่ะก่อนไปนะคะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามเจ๊ด้วยเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่าตกใจว่าทำไมวันนี้เจ๊มาในธีมชุดลายไทยนะคะเจ๊เพิ่งไปงานอุ่นไอรักมาและเจ๊รู้สึกว่าเจ๊อยากจะมาอ่านในชุดนี้ให้ดูนะคะแล้วก็เป็นชุดที่อภินันทนาการจากร้าน Off Soulmate นะคะเป็นร้านที่หรูหรามากในจังหวัดชัยภูมินะคะน้องเขาจัดเต็มให้เจ๊มากเลยอ่ะดูสิตุ้มหูก็แบบดูสวยเวอร์วังอลังเวอร์มากแล้วก็มีสังวาลที่สวยมากกำไลแขนก็ใหม่มากเลยนะคะผ้าไหมก็จะเป็นผ้าไหมแก้วนะผ้าไหมเข้ารูปมากที่จริงมันจะเป็นโจงกระเบนทั้งชุดแต่เจ๊ไม่สามารถยืนให้ดูได้จริงๆนะคะสร้อยสวยมากจะบอกเลยว่าสร้อยสวยมากนี่เข้ากันมากแกเจ๊ก็เลยยังไม่อยากจะถอดอะไรเลยเจ๊ก็เลยอยากจะอัดให้ดูในลุคนี้ไปซะเลยนะคะไปรับชมรับฟังกันได้เลยในช่อง JEABPREAW DIARY นะคะเพราะมามาในลุคแม่หญิงขนาดนี้นะคะเจ๊ต้องมารีวิวสักทีนึงนะคะต้อนรับปีใหม่กันนะทุกคนไปรับชมกันได้เลยค่ะในช่อง JEABPREAW DIARY นะคะไปกันเลย สวยอะเจ๊ชอบ ชอบลุคนี้มากอะ ไปรับชมกันดีกว่าโอเคค่ะก็ด้วยความที่กลับมาใหม่ๆหัวก็ยังกระเซาะกระเซิงอยู่เนาะไม่เป็นไรอ่ะโอเค รีวิวสกินแคร์กันค่ะสกินแคร์ก็เจ๊จะมีสกินแคร์ที่อัปเดตมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรที่ช่วงนี้ใช้สกินแคร์อยู่นะคะตัวเก่าๆก็มีพอประหลอมประแหลมให้ดูบ้างประปรายนะคะอ่ะเรามารีวิวกันตั้งแต่เริ่มตัวแรกที่เจ๊ใช้เลยละกันนะคะ ตัวแรกทุกคนจะเห็นว่าเจ๊ใช้ตัวนี้เดิมๆแล้วตอนนี้ก็หมดจริงๆแล้วหมดจริงๆเลยนะคะก็คือตัวลาแมตัวนี้นะคะเป็นตัวลาแมเป็น first ตัวแรกที่เจ้เวลาเจ้ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเป็นตัวขั้นตอนแรกที่เจ้เอาชุบน้ำสำลีหรือว่าชุบกับมือเฉยๆแล้วก็ประโลมประโลมประโลมไปนะคะช่วยทำให้ผิวหน้ามันชุ่มชื่นผิวหน้ามันดูแบบเออเหมือนน้ำมาหล่อเลี้ยงผิวหน้าอะไรเงี้ยเป็นเป็นการเออรูขุมขนเราเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมเราน้ำเอาน้ำเข้าไปประโลมผิวหน้าให้มันดูแบบมีความชุ่มชุ่มชุ่มชื่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เจ๊ยังใช้อยู่นะคะลาแมนะตัวนี้นะคะใช้ดีบอกเลยว่าคนที่อายุสามสิบห้า up up หรือแตะแล้วแบบแตะเข้าวัยที่จะร่วงโรยอายุร่วงโรยผิวร่วงโรยไปเสร็จแล้วใช้ลาแมตัวนี้โอเคได้นะคะราคาเจ๊เคยบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วนะคะราคาเจ๊จะไม่ได้จริงๆว่าราคาตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ตัวต่อมาหลังจากใช้ตัวนั้นตัวนั้นเสร็จแล้วเจ๊ก็จะมาใช้ตัวนี้ตัวขวดสีเขียวนะคะตัวนี้เป็นลาแมลาแมโลชั่นพรีเอ่อเพรสโซนะคะลาแม The Treatment Lotion ตัวนี้ก็ใช้หมดจริงๆตัวนี้ใช้หมดแล้วต้องซื้อใหม่ต้องตำใหม่แล้วนะเพราะว่ามันหมดแล้วจริงๆจะบอกว่าตัวเนี้ยชอบมากเป็น favorite ในดวงใจเจ้เจ้จะใช้ต่อจากตัวโลชั่นตัวนั้นแล้วก็ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับในการที่ คือเจ้รู้สึกว่าเจ้ใช้แล้วมันเกิดผลผิวหน้ามันทำให้มันมีความชุ่มชื่นทำให้ผิวหน้าที่มัน แต่ก่อนอ่ะหน้าผิวหน้าเจ๊จะแห้งมาก เจ๊บอกเลยว่าแห้ง dry แห้ง dry แห้ง dry คือผิวผสม บางวันก็แห้ง บางวันก็มัน พอใช้ไปตัวนี้ไปเสร็จแล้ว ทำให้ผิวมันดูแบบ ดูชุ่มชื่น ดูนุ่ม ดูเนียน ดูแบบเออ ดูเหมือนการเติมเต็มผิวหน้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เจ๊ยังใช้อยู่นะ ตอนนี้ราคาค่อนข้างจะสูง ราคาค่อนข้างจะแรง แล้วการตลาดค่อนข้างจะแย่งกันซื้อมากเลยนะคะ เจ๊ก็ต้องเก็บเงินตังค์แล้วก็ไปซื้อนางมาอีกรอบเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้หมดแล้วอะหมดจริงๆ แต่บอกเลยว่าตัวเนี้ยดีจริงๆแก ดีมาก ดีเวอร์ ดีมากแต่ราคาก็สูงเวอร์เช่นกัน อ่ะ ผ่านไปค่ะ ตัวต่อมา ตัวนี้จะเป็นลูกรักตัวใหม่ที่เจ้เพิ่งลองใช้แล้วรู้สึกว่า โอ้ รู้อย่างนี้ซื้อนางมาใช้ตั้งนานแล้วนะคะ จะเป็นอะไรไม่ได้คือตัวนี้นั่นเองใช่ คลินิกนะคะ คลินิก เขาเรียกคลินิกหรือคลินิกไม่รู้ คลินิกนะคะ สาม three step skin care step three นะคะ all skin try ตัวนี้เจ๊จะบอกเลยว่ามันจะคล้ายๆแอบคล้ายตัวของวิชชี่ วิชชี่ที่เจ๊เคยใช้มันจะเป็นตัวแบบน้ำแร่ที่แบบมาอยู่ในขวดตัวนี้ แล้วก็เป็นครีม ครีมเจลใสๆ เวลาเราใช้ไปเสร็จแล้วเจ๊ได้อะไร เจ๊จะบอกเลยว่าเจ๊จะใช้ตัวนี้สลับกันไปกับวิชชี่นะ สลับกันไป คือตัวนี้ด้วยความที่เจ๊เข้าใจว่ามันเป็นน้ำแร่ น้ำแร่เวลาเข้ากับผิวหน้าเราเสร็จแล้วทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื่น ผิวหน้าเราเต่งตึง ผิวหน้าเรามีความการเหมือนมีการบำรุงกันอยู่เนืองๆนิดอะไรเงี้ย แล้วราคาอีกทีนึงคือราคานางไม่แพง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร เจ๊ซื้อมาในราคาที่ไม่ถึงกับพันนะ อยู่พันต้นๆ ราคาประมาณนี้ ราคาไม่ได้แรงเลย ราคาไม่ได้แพงเวอร์ สามารถเอื้อมได้ บางไหนที่ บางวันที่เวลาที่หน้าเราแห้ง หน้าเรา dry อะไรเงี้ย เจ๊จะใช้ตัวนี้ ดีมากแกดีเวอร์ คือบอกเลยว่าคนที่ budget พอควรเหมือนเจ๊เนี่ย พอใช้นะจ๊ะ ใช้ดีเลยแหละ ชอบตัวนี้ชอบนะคะ ตัวต่อมาทุกคนจะเคยเห็นว่าเจ๊เคยรีวิวไปแล้วในรอบหนึ่งนะคะ รีวิวไปแล้ว แล้วก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังใช้อยู่ แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วก็ต้องไปสอยมาอีกแน่นอนเช่นเคยนะคะ คือตัวนี้นั่นเอง ตัววิชชี่นะคะ เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า นะ เจ๊เคยบอกแล้วว่าตัวเนี้ย Booster Mineral คือบอกแล้วว่าลองใช้ครั้งแรกจะรู้สึกได้ถึงแบบ อุ๊ย อะไรน้ำมันแตกเร็วมาก น้ำซึมเร็วดีมาก แล้วตื่นขึ้นมาผิวหน้าเราแบบเต่งตึงเต่งแบบ เออเจ๊ชอบอะแล้วราคานางไม่แรง ราคานางอยู่ที่ แปดร้อย กว่าบาท แปดร้อย ต้นๆ อ่ะยังไม่ถึงกับพัน ไม่ถึงหลักพัน ราคาดีด้วย แล้วก็ราคาถูกด้วย แล้วคุณสมบัติของนางก็สรรพคุณของนางก็โอเค เลิศเวิร์ดวังอลังเวอร์นะ ไม่ได้สูงมาก เจ๊บอกแล้วว่าตัวเนี้ยโอเคดี แล้วก็จะหมดแล้วด้วย วันไหนที่หน้าเจ๊แบบนอนเยอะ นอนแบบดึกๆทำงานดึกๆ คือทำงานออกอีวงอีเวนต์ <laughs> อีเวนต์นี่คืออีเวนต์ทำการงานนะ ไม่ได้อีเวนต์รายได้นะ คือไปออกอ่ากิจกรรมประชาคม กิจกรรมชุมชน แผนที่ชุมชน หรือออกชุมชนอะไรก็ตาม แต่แป๊ะไก่นะ ใช้ตัวนี้รู้สึกว่าเออเหมือนผิวหน้าเราได้รับการบำรุงมากขึ้นนะคะ ก็เลยแบบชอบนะ ตัวนี้เป็นอะไรที่ชอบ แล้วก็จะหมดแล้วด้วยราคาไม่แรงไม่แรงตัวเนี้ยโอเคเป็นตัวนึงที่เจชอบนะคะ คลิปนี้อาจจะเมาส์แบบ อ่าไม่ได้ยาวมากอาจจะแบบสั้นกระทัดรัดแล้วก็ได้ใจความไม่อยากจะเมาส์ยาวมากเดี๋ยวเมาส์ยาวมากทุกคนอาจจะไม่ค่อยดูเจเจจะเอาคลิปเจประมาณไม่ถึงสิบกว่านาทีแล้วกันเนาะเอาคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ตัวต่อมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่เจยังใช้อยู่แล้วก็รู้สึกว่ามีขวดที่สามแล้ว <laughs> ขวดที่สามไม่พอก็ต้องมีขวดที่สี่ขวดที่ห้าขวดที่หกต่อไปนะคะเพราะว่านางใช้ดีจริงอะไรจริงนะคะตัวนี้เป็น Estee Night Repair Advanced Night Repair นั่นเองตัวนี้เจ้ใช้เคยบอกแล้วว่าเจ้ชอบเจ้ใช้นะคะเพราะว่ามันอะไรด้วยความที่เจ้เลยวัยที่จะผิวที่จะดีขึ้นแล้วนะคะร่วงโรยไปตามอายุไขตีนแปดตีนกาตีนริ้วตีนแบบเออแปดริ้วแปดรอยก็ว่ากันมาเข้าขึ้นบนหน้าเจ้ค่อนข้างจะเยอะมากเจ้ก็เลยต้องเอาน้องนางคนนี้มาช่วยในการช่วยประโลมนะคะแต่มีคนหลายๆคนถามมาบอกว่าเจ้มันช่วยลดรอยตีนกาไหมมันไม่ได้ช่วยแต่เพียงแค่มันเป็นการชะลอนะคะทุกคนต้องเข้าใจนะมันไม่ได้ช่วยลดรอยตีนกาไปเลยรอยตีนการอยตีนเป็ดโบท็อกเท่านั้นลูกที่จะช่วยได้ <laughs> ตัวนี้ไม่ได้ช่วยมากมายนะตัวนี้เพียงแค่ไป ชะลอชะลอการเกิดหรือว่าลดเวลาในการเกิดให้มันสั้นเอ่อให้มันยาวขึ้นนั่นเองนะคะก็ช่วยไปเติมเต็มนะคะช่วยให้หน้าเราดูแบบมีความชุ่มชื่นมีความเติมเต็มเติมฟูเติมแบบ มีคนหลายคนเคยรีวิวเวอร์มากอะเจ๊ก็แบบไม่ได้ว่าอะไรนะคือเหมือนว่าตื่นขึ้นมาหน้าฟูเลยเจ๊เฮ้ยหน้าฟูแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเจ๊รู้สึกว่าคำว่าหน้าฟูเนี่ย คือในความรู้สึกเจ๊คือคำว่าหน้าฟูก็คือหน้าที่แบบมันมีรอยปุงรอยปูแล้วตื่นมาแล้วหน้ามันตื้นขึ้นอ่ะมันไม่ใช่แต่สำหรับเจ๊ตัวเนี้ยมันช่วยในเรื่องแบบ ความเติมเต็มความอิ่มความเอิบของใบหน้าคือมันดูรู้สึกว่าเออหน้ามันมีความเต็มอิ่มอยู่ประมาณอะไรเงี้ยไม่มีการเหี่ยวไม่มีการย่นเยอะอะไรเงี้ยมันช่วยชะลอนะคะตัวนี้นะชอบตัวนี้ก็เป็นตัวนึงที่ชื่นชอบนะคะราคาก็แอบแรงอยู่ช่วงนี้นะราคาค่อนข้างที่จะแพงเยอะพอสมควรช่วงนี้ถ้าใครรีบสอยต้องรีบไปสอยเลยนะคะเดี๋ยวราคาจะขึ้นแล้วนะต้องรีบไปสอยมานะคะ ตัวต่อมาที่เจ้เคยรีวิวไปแล้วในช่วงที่แบบครั้งหนึ่งที่แบบมันเป็นซองใช่ไหมเจ้ก็ไปสอยขวดใหญ่มาแล้วเพราะเจ้ชอบไงเจ้เคยบอกไปแล้วว่าใครคนไหนที่อย่าเพิ่งเชื่อเจ้ไปซื้อแบบซอง tester มาลองก่อนถ้าถูกจริตกับเราใช้แล้วถูกกับใบหน้ากับเราสอยขวดใหญ่มาเลยจ้าก็เหมือนเจ้นะคะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เจ้สอยขวดใหญ่มานะคะ L'Occitane นะ L'Occitane ตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เจ้รู้สึกว่าโอ้โห ใช้ซองไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแก ต้องซื้อขวดใหญ่อะไรยังไงเพราะว่านางแบบตอบโจทย์เจ้ได้ทุกอย่างเลยนางแบบ ด้วยความที่กลิ่นนางก็หอมอยู่แล้วด้วยแล้วก็พอเวลาทาลงไปกับหน้าทาลงไปกับหน้าเสร็จแล้วมันมีความที่แบบโอ้ทำให้หน้ามันดูตึงมันมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเหมือนประมาณว่าทาเสร็จแล้วตึงเลยนะคือมันทำให้แบบหน้ามันดูแบบเออมันดูกระชับมันดูมีความแบบเออดูได้รับการโบทงโบท็อกดูเหมือนได้รับการนวดเติมเต็มผิวหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้แล้วเห็นผลจริงเจ้รู้สึกเจ้ใช้แล้วเห็นผลในความรู้สึกของเจ้นะเจ้ก็เลยรู้สึกว่าเออตำขวดใหญ่มาเลยดีกว่าขวดนี้เจ้ซื้อมาในราคาที่แตะๆเกือบ สองพัน นะ ราคาค่อนข้างจะแรงพอสมควรตัวนี้ เพราะเป็นช่วงที่แบบคนมารีวิวกันเยอะแล้วบอกว่าใช้ดีใช้ดีอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ผิวใครผิวท่านนะสำหรับผิวเจ๊เจ๊รู้สึกว่าเจ๊ใช้แล้วเจ๊ถูกจริต เจ๊ก็เลยซื้อมา แต่เจ๊เคยลองเป็น tester มาก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ พอซื้อ tester เสร็จแล้วถูกจริตกับตัวเองก็เลยซื้อตามมาเลยนะคะ เนื้อของนางเคยให้ดูไปคร่าวๆแล้วเนาะว่าเนื้อนางจะเป็น liquid ใสๆอย่างนี้ เวลาทาลงไปกับหน้าแล้วจะซึมซับได้เร็วมากนะคะ ดีแล้วก็อีกตัวเนื้อคือกลิ่นของนางหอม หอมดีจริงๆ ไม่ได้หอมแบบสมุนไพรนะ เจ๊เคยบอกแล้วว่าเจ๊เคยแบบแพ้พวกซูวาซู แพ้ซูวาซูที่เป็นกลิ่นสมุนไพรต่างๆ แม้กระทั่งตัวอ่าออริจินที่เจ๊เคยรีวิวไป เจ๊รู้สึกว่าเจ๊ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเจ๊แพ้ <laughs> เออด้วยความที่เป็นเป็นเหตุเป็นกลิ่นสมุนไพรเยอะๆอ่ะเจ๊จะแพ้พวกกลิ่นสมุนไพรนะ แต่ตัวเนี้ยเจ๊รู้สึกว่าเจ๊ใช้แล้วเจ๊ไม่แพ้นะ ก็เลยเออเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบนะคะ นี่ดีนะคะ ต่อมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ tester แล้วเหมือนกันแล้วก็ชอบแล้วก็ปลื้มนางชอบมากก็เลยไปสอยขวดใหญ่มานะคะ เป็นตัวนี้นั่นเอง ใช่เลย ของคิวนะคะคิวตัวนี้เป็นเอ่อตัวอ่านก่อน Q Query Corrective Dark Spot Solution นะ ตัวนี้ทำไมเจ๊ถึงซื้อมาใช้ เพราะว่าเจ๊เป็นคนที่มีริ้วรอย ริ้วรอยสิว ริ้วรอยที่แบบแกะสิวแล้วจะมีริ้วรอยดำอยู่ ก็เลยซื้อตัวนี้มาใช้ เพราะว่าสรรพคุณของนางช่วยลดเลือนริ้วรอยที่เป็นจุดด่างดงด่างดำให้มันจางลงนะคะ ให้มันใสขึ้นอะไรเงี้ยทำให้หน้าเราดูใสดู bright ขึ้น เจ๊ก็เลยซื้อมาใช้เป็นขวดใหญ่ซะเลย เพราะว่าเจ๊เคยลอง tester ไปแล้วรู้สึกว่าเออมันได้ มันก็ไม่ถึงกับแบบใช้แล้วปุ๊บแล้วขาวจ้าอะไรเงี้ยฝ้าจางหายไปไม่ใช่นะ ก็มันจะค่อยลดเลือนค่อยจางลงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่ถึงกับเยอะมาก แต่ก็อ่าเหมาะสมสำหรับวัยของเจ้นะคะ เจ้ก็เลยซื้อมาลองใช้ เนื้อของนางเป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ข้นมาก ไม่ได้ข้นไม่ถึงข้นจ๋า มีความเป็น liquid ใสอยู่พอสมควรนะคะ หัวนางมันก็จะมาเป็น dropper อย่างนี้นะ เป็น dropper ติ้งติ่งติ้งติ่งประมาณนี้นะ ก็ซื้อมาเพิ่งลองใช้แล้วก็เออโอเค ราคาแต่อยู่ประมาณราคาแต่แต่เกือบ สองพัน ก็ไม่ได้ถึงกับ สองพัน ที่ทีเดียวนี่มัน สามสิบมิลลิลิตร นะ ประมาณ พันเจ็ดร้อย พันเก้าร้อย ประมาณนี้นะคะ ลองไปดูลองไปเล่นกันเอานะคะ ผิวหน้าใครผิวหน้าท่านไม่เหมือนกันนะ ลองไปเล่นกันดูก่อนนะคะ ก็อีกตัวสุดท้ายแล้ว ตัวนี้คนก็จะเห็นว่าเจ้ใช้แล้วก็รีวิวมาพอสมควรแต่ก็ยังใช้อยู่แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ตัวนี้เป็น The Ordinary นะคะ The Abnormal Beauty Company นะคะ ตัวนี้เป็น Glycolic Acid เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Tonic Solution นะ ตัวนี้เจ้จะเอาไว้ใช้ในช่วงที่เจ้เป็นสิว คือเป็นสิวจริงๆเลย เป็นสิวที่เป็นสิวดำ สิวอักเสบ สิวอะไร เจ๊จะเอามา cleansing หน้า cleansing หน้า เช็ดหน้า หรือว่าจะเช็ดเวลาหลังเช็ดเครื่องสำอางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ๊จะเอาตัวนี้ไปเช็ด เพราะว่าความเป็นกรดของมัน ความเป็น acid ของเขาค่อนข้างจะแสบหน้า ทาไปแล้วจะทำให้เนื้อเยื่อ พวกเนื้อเยื่ออะไรเงี้ยหลุดก่อนไปได้เยอะพอสมควร ก็ไม่ได้ใช้บ่อย เจ๊จะใช้ในช่วงที่เป็นสิวอาทิตย์ละแค่หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหรือสองครั้งแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ใช้บ่อยนะตัวนี้ ราคานางก็ถูกดีนะคะ ตัวนี้ลองไปดูกันเอานะ ตอนนี้ยังมีคนรับพรีกันค่อนข้างจะเยอะ เพราะราคานางถูกดีนะคะ ไม่ได้แรงมากนะ แล้วสำหรับสกินแคร์ของเจ้ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ เจ้ก็เอามารีวิวพอคร่าวๆอย่างนี้นะ มีบางตัวที่เจ้เลิกใช้ไปแล้วนะคะ หยุดใช้ไปเลย เพราะว่าเจ้อยากจะเปลี่ยนตัวที่อีกตัวหนึ่งที่น่าจะดีกว่าตัวนั้นนะคะ ก็คือของคาแรง เจ้หยุดใช้คาแรงมาประมาณเกือบ หก เจ็ด แปด เดือนแล้วมั้ง คือ คือหยุดใช้ไปช่วงหนึ่งนะคะ เว้นช่วงใช้ไปช่วงหนึ่ง แล้วก็เอาตัวอื่นมาเติมเต็ม เอา เอ็กซ์ เอา เอา แอล ออกซิทามาเติมเต็มนะคะ ก็ลองไปเล่นลองไปดูกันเอานะคะ ผิวหน้าใครผิวหน้าท่านไม่เหมือนกันนะทุกคน อย่าเพิ่งเชื่อเจ เพราะว่าเจใช้แบบอีกตัวหนึ่งแล้วถูกจริตกับเจ เจก็มารีวิวให้ฟังนะ เจจะใช้ในส่วนที่แบบมีความเติมเต็มผิวหน้าทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่นซะมากกว่า บางตัวเจจะไม่ค่อยเน้นขาวซะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางตัวที่เราเน้นขาวมากๆเนี่ย ในความมีสเตียรอยด์มันจะมีสเตียรอยด์เยอะไง เจก็เอาเน้นการบำรุงหน้าให้มันดูแบบเติมเต็มเติมอิ่มเติมเต็มผิวซะมากกว่านะคะ ก็เอาเป็น guideline กันดูเอานะคะ หวังว่าคงถูกใจกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะการรีวิวสกินแคร์ของเจนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดติดตามเจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คลิปนี้แม่หญิงเจี๊ยบแม่หญิงเจนเอง ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเจอกันเป็นคลิปอะไรนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเจด้วยนะคะ คลิปนี้เจไปละค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ